การซื้อสิทธิ์ขายเสียงนี้ บ่มีดีจักอย่าง สร้างแต่ความแตกมาง วุ่นวายหายในหมู่เฮา เศร้าอย่าเหตุเด้อเจ้ามันเป็นเรื่องผิดกฎหมาย ทั้งอาวาตายายหมู่ป่าลุงอย่าทำเด้อ โอ้ยนอนนายขายเสียงนี่บ่มีดีจากยางทางสื่อสิทธิ์อีกด้วยบ่ดีน่าอยากกระทำผิดกฎหมายซ้ำกรรมใหญ่ไพ่หลวงผิดกฎหมายซ้ำกรรมใหญ่ไพ่หลวงเกิดเรื่องผ้าตีดคุกถูกปลายเด้อท่านติดนั่นแล้วแต่หนึ่งถึงสิบปีมีข้อหาต้องปรับรับเอาเงินพร้อมความผิดนี่ยังมีปรับสองหมื่นความผิดนี่ยังมีปรับสองหมื่นหอดสองแสนอีกซ้ำกำหนดไว้อย่างสูงซื้อสิทธิ์นี่มีโทษจังขายเสียง สิทธิ์นี้มีโทษจังขายเสียงสองความผิดติดคุกดังกันเด้อป้าปรับเงินแล้วปรับเงินแล้วเพิกถอนสิทธิ์อีกต่อขอพ่อแม่พี่น้องฟังแล้วจือเอาขอเด้อขอพ่อแม่พี่น้องฟังแล้วจือจำกำหนดไว้ให้ติดคุกทั้งปรับนับการเพิกถอนสิทธิ์ยี่สิบปีมีไว้ ในตอนนี้เฮาฮู้ดีแล้วว่าในตอนนี้เฮาฮู้ดีแล้วว่าการซื้อสิทธิ์เลือกตั้งมีโทษอย่างไร ขายเสียงนี่มีโทษใหญ่คือการขายเสียงนี่มีโทษใหญ่คือกันสำคัญเพิกถอนสิทธิ์ยี่สิบปีเนาะมีไว้ วันนี้ผมขอวานขอบอก วันนี้ผมขอวานขอบอกให้พวกเราออกไปเลือกตั้งผู้แทน เชิญท่านไปใช้สิทธิ์ทั่วแดน เชิญท่านไปใช้สิทธิ์ทั่วแดนไปเลือกตั้งผู้แทนด้วยบริสุทธิ์ยุติธรรม ไม่มีการซื้อเสียงขายสิทธิ์ ไม่มีการซื้อเสียงขายสิทธิ์แล้วไม่ต้องคิดแข่งขันกันด้วยเงิน ทำความดีให้บ้านเมืองเจริญถ้าแข่งขันด้วยเงินแล้วไม่เจริญหรอกคุณสมควรแล้วเลือกคนดีไปซอยสมควรแล้วเลือกคนดีไปซอยสร้างชุมชนใหญ่น้อย ใหญ่น้อยเฮาได้อยู่ดีมีความรู้ความหักสามัคคีมีวิชาปองดองสู่คนในเมืองบ้านบริหารให้ในชุมชนทุกหมู่บริหารให้ให้ชุมชนทุกหมู่ความเป็นอยู่พี่น้องต้องดีขึ้นลื่นเดิมเฮาต้องเริ่มแต่ผู้เพิ่นมีสิทธิ์เลือกคนดีพาชีวิตให้สู่คนเจริญ เด้อ